สวัสดีค่ะ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะ เข้ามาแล้วโซฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอสองร้อยวิวค่ะ ก็จะเล่าความเลอค่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอสองร้อยวิวค่ะ เริ่มดี ขอสองร้อยคนดูนะคะ จะเล่าความเลอค่าของอีทิปนะ ทิปไหนไม่รู้แต่ขอเล่าค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ กดแชร์ค่ะ กดเลขแปดค่ะ แชร์แล้วพิมพ์เลขแปดเข้ามาให้ลูกคุณหนูดูทีค่ะ ตีกันให้ตายโหงไปเลย ขอบคุณค่ะ ช่วยแท็กนางเข้ามาด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเนี่ยพูดความจริงหรือว่านี่พูดโกหก เนาะสองร้อยคนหรือยังเอ่ยสองร้อยคนหรือยังคะเออร้อยเจ็ดสิบหกแล้ว อีกยี่สิบหกท่านค่ะร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเจ็ดสิบหกคนดูขออีกยี่สิบขออีกยี่สิบท่านค่ะร้อยแปดสิบคนดูแล้ว โอเคค่ะขออีกสิบคนดูค่ะร้อยเก้าสิบแล้วค่ะ ขออีกสิบคนดูนะคะ โอเค อ่ะ เริ่มล่ะ ก่อนอื่นขอถามก่อนว่าตอนนี้นางกลับไปอยู่ที่ใต้หรือว่านางอยู่ที่กรุงเทพ ใครรู้ข้อมูลนางบ้าง ตอนนี้นางกลับไปที่ภาคใต้หรือว่านางยังอยู่ที่แบงคอกคะ ตอนนี้นางอยู่ที่ภาคใต้หรือว่านางยังอยู่ที่แบงคอกคะ just พิมพ์แบงคอกเอาพิมพ์ภาคใต้มาค่ะ เพราะว่าไอไม่ได้ติดตามนางนางบล็อกไอนะคะชีบล็อกดิฉัน ตอนนี้นางอยู่ที่ภาคใต้หรือว่านางอยู่ที่แบงคอกพิมพ์มาค่ะ เพราะว่าไอไม่ได้ติดตามนางเพราะนางบล็อกบล็อกดิฉันทั้งทั้งสองเพจก็เลยไม่รู้ว่านางอยู่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้นางอยู่ที่ไหนภาคใต้หรือว่าแบงคอกพิมพ์มาค่ะ คิดถึงมากเฟซเพิ่งเล่นได้เพิ่งขึ้นฟีดโอเค อ่ะสามร้อยคนดูแล้วค่ะ โอเค โอเค หลายคนถามว่าทำไมถึงบาดเลือดแค้นอีนี่มากเหลือเกินนะคะขอพูดตรงๆเพราะอีนี่มันมั่น เขามั่นนะคะเขามั่นเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆแล้วก็ มั่นพี่เพชรไม่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมั่นพี่เพชรเองก็เป็นคนมั่นแต่ว่า มั่นในที่นี้หมายความว่าจิกกัดแขวะด่าประชดประชันไม่หยุด เก่ง แต่พื้นที่ของตัวเอง แต่พอในชีวิตจริงไม่กล้ามาเก่ง กับดิฉัน เก่งแต่แขวะเก่งแต่โพสประชันเก่งแต่โพสอยู่ในพื้นที่เพจของตัวเอง นะคะเก่งตั้งแต่เริ่มยังไม่ได้เป็นคนดังนะคะเก่งตั้งแต่อยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเก่งในการด่าดิฉันแขวะดิฉัน พูดจาไม่ดีใส่ดิฉันทั้งที่ฉันไม่เคยรู้จักเขาเลยนะคะ จนวันหนึ่งเขามามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นระดับซุปตาไปไหนก็มีแต่คนเรียกหามีแต่คนอยากจะถ่ายรูปมีแต่คนอยากจะร่วมงานด้วย จากที่มั่นอยู่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ มั่นขึ้นมาเป็น เก้าสิบห้า แล้วก็ด่าฉันสารพัดสารเพ แต่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ช่วงนั้นก็ตาหน้ามืดตามัวไงเพราะว่าอุ้ยเขาดังเขาคือระดับซุปเนาะเขาเป็นดูโอที่เป็นซุปที่สุดซุปในที่นี้ก็คือซูเปอร์สตาร์ถูกปะเขาเป็นดูโอระดับซุปพอเป็นดูโอระดับซุปก็ต้องอวยแหละทำอะไรก็ถูกหมดไม่ว่าจะเป็นปากไม่ว่าจะเป็นคนปากร้ายปากจัดอะไรก็ถูกหมดรักหมด เพราะว่าเขาป๊อปไง เขา popular อืมเขา popular vote เนาะเขาเป็นคนดังมากช่วงนั้นเนาะ จนนี่ก็ยอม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 อาแขวะไปว่าไปเพราะยังไงมันดังไงกูจะรอให้กูไปด่ามันกูก็ผิดกูก็เป็นคนผิดเพราะเขาดังอะไรอย่างเงี้ยเพชรไปด่าเขายังไงตอนนั้นเพชรก็ผิดยังไงเพชรก็เป็นคนผิด เนาะ เนาะ พอด่ากลับบ้างก็แซะกันแหน่บ้างละตั้งแคปชั่นด่านู่นด่านี่ด่านั่นด่าโน่นสารพัดสารเพ จนวันหนึ่งที่นางทะเลาะกันเนาะ นางเป็นคนดังได้ประมาณปีครึ่งมั้งนางเป็นคนดังกอบโกยได้ประมาณปีครึ่งมีบ้านมีรถมีผัวมีชื่อเสียงโอเคอันนี้ให้ยอมรับ เนาะว่านางเกาะคนคนหนึ่งดังเนาะนางไม่ได้ดังจากตัวนางเองอะไรเงี้ย จบนะคะสุดท้ายวันหนึ่งเนี่ย นางก็ตัดสินใจ แยกทางกันเนาะเราก็ด้วยความที่สงสารหญิงลีเพราะเราเป็นผู้ใหญ่ไงเรามองว่าการที่โดนรังแกหรือว่าการที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าการที่ทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เราก็เลยอยาก support นะคะเราก็อยากจะได้แบบเพราะเราเป็นคนที่ชอบหญิงลีมาก แล้วอันนี้คือพูดได้นะกับหญิงลีเราพูดได้เพราะเราเป็นคนที่เราชื่นชมเขาวันหนึ่งเราก็อยากร่วมงานกับเขาอยากดึงเขาเข้ามาสู่วงการอะไรเงี้ยอยากเอาเขากลับมาในวงการอ่ะ เน็ตไอดอลเราอยากร่วมงานกับเขาอยากไลฟ์สดกับเขาด้วยความที่เรามี connection เป็นผู้จัดผู้แบบผู้มีสินค้าอยู่ในมือเรามีเพื่อนที่อยู่ในวงการออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากร่วมงานกับเขาค่ะอยากให้เขากลับมาเกิดในวงการเพราะเรารู้ว่าถ้าเราพูดเนี่ยเราร่วมงานกับเขาเนี่ยเขาจะต้องแบบกลับมามีคนรักมีคนเมตตามีคนแบบ support มาทำคอนเทนต์กับเราเราก็อยากเพราะอีกอย่างเราก็เป็นกระเทยแก่แล้วไม่มีชื่อเสียงแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากได้ร่วมงานกับเขาเพราะเขาเป็นคนดังอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบร่วมงานกับเขา สุดท้ายเขาก็ตกลงว่าเขาจะมาร่วมงานกับเราแต่สุดท้ายวันที่เขาได้มาร่วมงานจริงกลับเป็นวันที่เขาถูกแบบ แบบตัด ตัดทุกช่องทางอะประมาณว่าไม่มีสิทธิ์มาร่วมงานเพราะอยู่ติดสัญญาเรื่องของสัญญาเราเข้าใจสัญญาก็คือสัญญาเราก็ต้องเคารพกฎกติกาถูกไหมคะ แต่ว่าภายหลังเรื่องกติกาก็คือร่วมงานกับเพชรปปรานาเปได้นะแต่ต้องผ่านบริษัทโอเคในเมื่อผ่านบริษัทเราก็ติดต่อผ่านบริษัท แต่พอผ่านบริษัทปุ๊บ วันที่จะมาร่วมงานจริงกลับบัฟว่าไม่ให้ร่วม เนาะ ร่วมงานกับใครก็ได้บนโลกใบนี้แต่ไม่ใช่อีเพชรปปรานาเปนี่คือคำสั่งของนางนะคะของอีตัวต้นเรื่อง จนวันหนึ่งอีตัวต้นเรื่องตัดสินใจอ่าประกวดนางงามเนาะอีตัวต้นเรื่องประกวดนางงามก่อนอันดับแรกก็อุ้ยแฟนคลับก็อวยเวอร์อวยแตกอวยแตกอุ้ยลงเลยประกวดเลยนั่นนู่นนี่ประกวดเลยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ประกวดเลยแล้วก็ก็เกิดการแบบว่ากดดันมาที่กูไงแฟนคลับก็กดดันมาที่กูว่า อย่างอีเพชรเหรอจะประกวดนางงามได้อีเพชรเหรออะไรสภาพอะไรประมาณนี้เขาจะความหมายปะ หล่อนได้อยู่แต่เอ่อบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็โอเคเขาได้ประกวดนางงามจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่จะอยากได้กระแสหรืออยากจะเอาตัวเองไปไปลองประสบการณ์ใหม่ๆอันนี้เราไม่ว่ากันมึงมีสิทธิ์ เนาะอีดอกมึงมีสิทธิ์ อีชังเย็ดคือมึงมีสิทธิ์ไง หลังจากนั้นนางก็ไปประกวดนางงามวันออดิชั่นวันออดิชั่นใช่ไหมเขาเรียกว่าออดิชั่นนะเราก็เข้าไปดูนางเขาเรียกว่าออดิชั่นใช่ไหม เขาเรียกวันออดิชั่นใช่ปะถ้าถ้าใช่พิมพ์เลขแปดมาวันออดิชั่นใช่ปะ วันออดิชั่นใช่ปะ วันออดิชั่นใช่ปะไม่เรียกว่าออดิชั่นใช่ปะ อ๋อออดิชั่นอืม นางก็พูดคนหนึ่งคำหนึ่งว่าอะไรไปพักก่อนคนสวยไม่เคยได้พักแล้วก็ดีเบปากใส่เราเป็นการบูลลี่รูปลักษณ์เราใช่ปะอ่ะโอเคมึงจะประกวดเดี๋ยวกูจะไปเชียร์ค่ะเพราะว่ากูเนี่ยมีลูกสาวที่ประกวดนางงามเช่นเดียวกัน ดิฉันก็อยากจะไปเชียร์น้องคนหนึ่งที่ดิฉันรักนะคะชื่อว่าน้องหมีภู เขาประกวดมิสสามแอปชนะแล้วเขาก็ไปประกวดเวทีเวทีนั้น ก็ไปเชียร์ไปเชียร์น้องหมีภูแล้วก็อีกใจหนึ่งก็อยากจะไปเชียร์ลินดาด้วยอยากจะไปเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกับน้องลินดาเขาว่าเขามีปัญหาอะไรกับดิฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมกัดจังทำไมแขวะจังทำไมแซะจังไม่หยุดไม่จบไม่สิ้นอยากจะเจอตัวจริงๆอยากจะเจอตัวเป็นๆมากอยากจะถามว่ามีปัญหาอะไรกับกูหรือเปล่า ใช่ไหมคะ วันประกวดก็เริ่มต้นขึ้นดิฉันก็ซื้อบัตรนะคะย้ำนะคะซื้อบัตรไม่ได้บัตรฟรีไม่ได้เดินเข้าไปฟรีๆในงานไม่มีใครขอร้องให้ไป ซื้อบัตรค่ะ ซื้อบัตรเข้าไป หลังจากนั้นก็ไปนั่งแบบลูกคุณหนูในเวไม่ได้มีความต้องการความโดดเด่นเลยเลยไปในฐานะผู้ซื้อบัตร เพื่อที่จะไปเชียร์น้องหมีภูน้องสาวของดิฉันมิสสามแอป ก็นั่งสวยๆแล้วก็ได้เจอกับผัวของนางที่นั่งอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเลยไร้เพื่อนไร้ญาติขาดมิตรนั่งอยู่คนเดียวตรงนู้น ก็ตะโกนเรียกนะ มังกรน้องมังกรขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ มังกรด้วยความที่ไปคนเดียวไงน้องมังกรก็อาจจะแบบไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมในกรุงเทพน้องมังกรก็ไม่กล้าหันมาน้องมังกรก็นั่งอยู่เฉยๆตรงนั้นประมาณสามชั่วโมงเพื่อที่จะรอการประกวดเริ่มต้นขึ้น เนาะ มังกรตะโกนเรียกตะโกนอีกน้องมังกรก็ไม่หันมาแต่เขาต้องได้ยินแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์น้องมังกรก็ไม่หันมา มังกรด้วยความอยากถ่ายรูปมากไงเราชอบเขาแล้วมังกรหล่อหน้าเย็ดพูดตรงๆอยากได้มังกรเป็นผัวคันหีมากคันสุดๆอยากโดนมังกรเย็ดมากเพราะว่าผัวนางหล่อผัวนางเป็นสเปคของเราเลยสูงหุ่นดีหุ่นไม่ใช่หุ่นไม่ดีสูงอ้วนเราชอบผู้ชายแบบนั้นตัวอ้วนตัวใหญ่อย่างเงี้ยเราก็เรียกมังกร อะไรเงี้ยเรียกมันเยอะแรงมากเลยนะแต่น้องมังกรไม่หันมาแล้วน้องมังกรก็ไม่มาถ่ายรูปกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ การประกวดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นภายในสิบห้านาที แล้วก็ เอ่อปวดเยี่ยว ปวดฉี่ อืมปวดฉี่แล้วก็มีคนวิ่งมาบอกเราว่าแม่นางอยู่ในห้องน้ำแม่ไปหานางหน่อยแม่นางอยู่ในห้องน้ำอ๋อจริงเหรอเอาไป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 ห้องน้ำเราก็รีบลุกไปห้องน้ำเลยค่ะลุกไปห้องน้ำเลยนะแต่สบจังหวะจริงๆนางออกมาจากห้องน้ำพอดีนางก็จะเดินออกไปหลังเวทีเพื่อไปเมคอัพไปเติมหน้าไปเตรียมขึ้นเวที นะคะ เราก็เลยตะโกนอ้าวเบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบสี่ใช่น้องลินดาไหมคะเราก็ตะโกนใส่นางอย่างนี้ แล้วก็ไอ้เบอร์ยี่สิบสี่ใช่น้องลินดาไหมคะ นางก็หันมาควักอย่างนี้ค่ะ แล้วนางก็อึ้งไปนิดนึงว่าเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายปะ แล้วนางก็หันมาควัก เราก็ถามนางต่ออย่างรวดเร็วว่ามีปัญหาอะไรกับพี่หรือเปล่าคะเบอร์ยี่สิบสี่เนี่ยน้องเบอร์ยี่สิบสี่มีปัญหาอะไรกับพี่หรือเปล่าคะเราถามอย่างเงี้ยประมาณสามครั้ง คือเราต้องการเคลียร์ใจให้มันจบตรงนั้น นางก็เลยหลบ บ้งรีบเดินจ้ำไปเลยค่ะเดินเดินแบบอีแคะเดินหลังเวทีอะค่ะเดินกลับหลังเวทีแบบอีแคะไปเลยอะค่ะ มีปัญหาอะไรกับพี่หรือเปล่าคะเราพูดไปประมาณสามครั้ง นางก็รีบจ้ำเข้าไปหลังเวทีรีบจ้ำไปเลยค่ะรีบจ้ำแบบจ้ำไปเลยเพราะว่าเพื่อนเรามีอยู่ ประมาณห้าหกคนที่เดินไปเข้าห้องน้ำด้วยกัน ใช่ค่ะคุณบูมคุณผู้จัดการเหตุการณ์วันนั้นมีคนอยู่ในเหตุการณ์เยอะมากนะคะฝั่งดิฉันประมาณห้าคนแต่เราไม่ได้ไปตบเขาไม่ได้ไปตีเขาไม่ได้ไปหาเรื่องเขาเราซื้อบัตรเพื่อไปเชียร์เขา นะคะ หลังจากนั้นไม่เกินสิบนาทีเราก็กลับมานั่งที่เก้าอี้ เราก็ได้รับสารสารหนึ่งจากทางกองประกวดว่า นางไปบอกให้คนมาเชิญเราออกจากงาน โอ้ยอภิสิทธิ์ว่าเส้นใหญ่ว่านางบอกให้คนเชิญเราออกไปจากงานไม่งั้นนางจะไม่ขึ้นประกวดโอ้ยแรงนะดูแรงเนาะ นางบอกว่าให้ security หรือว่าให้การ์ดหรืออะไรสักอย่างอะมาเชิญเราออกไปจากงานโอ้ยแรงมากเพชรกลัวนะเอาดีๆเพชรเริ่มกลัวแล้วนะ เพชรเริ่มกลัวแล้วค่ะ สุดท้ายก็ไม่มีใครมาเชิญดิฉันออกจากงานเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น ฉันซื้อบัตรเข้าไปดูค่ะ และฉันก็ยังไม่ได้ทำอะไรคุณค่ะ แต่คุณหลกคุณบ้งคุณหลอนคุณหัวหลกไปเอง คุณไปบอกคุณไปบอกคุณมีสิทธิ์อะไรไปบอกให้คนมาเชิญดิฉันออกจากงาน กูไม่ออกค่ะกูซื้อมาค่ะแล้วกูไม่ได้หยุมหัวมึงด้วยกูก็ยังไม่ได้ตบมึงด้วยกูแค่ถามว่า น้องมีปัญหาอะไรกับพี่หรือเปล่าคะเบอร์ยี่สิบสี่อ่ะน้องมีปัญหาอะไรกับพี่หรือเปล่ากูแค่ถามอย่างเงี้ยดังๆในห้องน้ำ เข้าใจปะ หลังจากนั้น The show must go on เพชรก็ไม่ได้ถูกเชิญออกจากงานเพชรไม่ได้ถูกกาดมาไล่ออกจากงาน นะคะและเพชรก็ดูการประกวดอย่างต่อเนื่องและวันนั้นคนที่ชนะก็คือคนที่ดิฉันไปเชียร์นั่นก็คือน้องหมีภู ปรบมือค่ะ โอเคนะ หลังจากนั้นก็ นางก็จบลงของการประกวดนางได้สามรางวัลใช่ปะ แล้วนางก็จบลงกับสามรางวัลดิฉันก็ไม่ได้อะไรเลยเหตุการณ์นั้นก็จบลงนางก็ไม่พูดถึงเรื่องนั้นวันนั้นอีกเลยปกตินางจะเก่งมากแต่วันนั้นนางกลับบ้านไปปุ๊บนางปิดปากเงียบเลยไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยปิดรูดซิปเลยไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะนะคะนะคะ จบ แล้วดิฉันก็เป็นผู้ใหญ่พอก็ไม่พูดถึงอีกเลยนะคะ แล้ววันหนึ่งดิฉันก็อยากจะประกวดนางงามบ้าง ไม่ได้อยากเพื่อจะเอาชนะใครเลย อยากจะสอนให้มึงรู้ว่า แค่เวทีนางงามกูจะขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะ มึงก็มั่นว่าเก่งจริงขึ้นเวทีให้ได้ก่อน ไม่ใช่แค่มานั่งโห่เขาล่ะข้างล่างเวทีนี่คำพูดนี้เลยนะ ความมั่นความมั่นนางมาเลย มันบอกว่าเพชรเก่งจริงขึ้นเวทีให้ได้ก่อน ไม่ใช่มานั่งโห่นั่งอ่านั่งนั่งอ่าเป็นแค่คนนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยแรงอ่ะ รุ่งเช้านี้ก็โทรหาผู้จัดการเลยค่ะ บูแม่อยากเป็นแม่อยากประกวดนางงามบ้างอ่ะสักเวทีหาเวทีให้หน่อยสิ ได้ไหมบูมแม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าแม่ก็สามารถทำได้ อีเพชรก็เริ่มเลยค่ะ ประกวดนางงาม ก็เข้าสู่สายนางงาม เนาะจบนะคะ แล้ววันประกวดนางงามก็เริ่มขึ้น แล้วดิฉันก็พูดกับตัวเองว่าไม่ขออะไร ขอให้ได้รางวัลสักสามรางวัลสี่รางวัลนะคะเพื่อที่จะแบบถือว่ากูชนะอีทิปละเพราะกูเกลียดส่วนตัวเลยกูหมั่นไส้ส่วนตัวพูดตรงๆอันนี้พูดอะไรเยอะเนาะเกลียดส่วนตัวหมั่นไส้ส่วนตัวขอขึ้นค่ะ ขอเรียนเดินเรียนเต้นเรียนพัฒนาบุคลิกภาพ ขอทุกอย่าง ทุกอย่างต้องเลิศและ perfect ที่สุด และเมื่อวานก็ได้มาสามรางวัลอ่ะอาจจะไม่ชนะน้องเราเอาได้เท่ากันสามรางวัลเนาะไม่รวมรางวัลพิเศษพิเศษอะไรมากมาย นี่ก็โพสต์ประชดมันล่าสุดหลังจากเรารับมงมันก็โพสต์ในเพจมาเลยทำท่าอย่างนี้สามรางวัลจบจบเงินรางวัลหกหมื่นห้าบัฟกูเลยค่ะว่าได้หกหมื่นห้าอ๋อกูได้เงินสดเนาะนี่ได้เงินสดค่ะสองหมื่นบาทนี่ได้เงินสดไม่ได้ gift voucher ค่ะเพราะ gift voucher นี่จะเอาจากที่ไหนก็ได้แค่แปลงเพศทำนมพาหีเพราะว่านี่มี connection เยอะจะเอาจากที่ไหนก็ได้ค่ะเยอะกว่า หกหมื่นห้าพัน ด้วยค่ะมีคลินิกติดต่อให้ทำนมแปดสิบแปดคลินิกค่ะรางวัลแปลงเพศเมื่อวานเขาก็จะให้ค่ะแต่ว่าไม่แปลงค่ะเพราะว่าชอบโดนผู้ชายกินงูจบค่ะเนาะ หกหมื่นห้าพัน คืออะไรคะนี่ได้รับเงินสดค่ะเนาะจบนะคะอันนี้ไม่พูดถึงใครไม่พูดถึงบุคคลที่สามไม่พูดชื่อเวทีไม่พูดชื่อจริงมันด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่อยากโดนฟ้องเพราะเป็นคนพูดความจริงค่ะถ้าฟ้องก็ฟ้องมาได้เลยพูดตามตรงไม่เคยกลัวหมายศาลนะจบเพราะฉะนั้นหยุดหยุดก่อนหยุดความมั่นค่ะเอาความจริงเนาะนี่มี connection นะคะนี่อยากจะลงเวทีไหนนี่ได้เดี๋ยวนี้เลยค่ะแต่ไม่ได้เข้าไปเพื่อไปล็อกมงให้ตัวเองลงไปเพื่อใช้ความสามารถของตัวเองเมื่อ connection ได้แล้วขอสู้ด้วยตัวเองค่ะขอเก่งขอลองทำด้วยตัวเอง นะคะ ไม่ต้องมีหลักฐานค่ะ หลักฐานกูมีเยอะเวอร์เนาะขี้เกียจพูดหลักฐานเพราะกูมาถึงจุดนี้ได้กูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันจากกระเทยบ้านนอกเต้นเลี้ยงช้างงอกง่อยก๊อกก๋อยจากที่มีคนเกลียดเยอะเวอร์แต่ก้าวมาถึงจุดนี้ได้มันต้องมี connection ที่ดีค่ะไม่ได้มาแบบโบเบ้ไม่ได้มาอ่ามโนโถถัง จบ นะคะ ก็ทิปหยุดก่อนทิปต้องหยุดมั่นนะเพราะว่าทิปเองก็ ประกวดเสร็จทิปก็ไม่ได้มีงานต่อเนื่องอะไรทิปก็กลับใต้ไปคืนดีกับหญิงลีไม่ใช่หรอไปโอ้ไปหนีไปอย่างนี้เขาฟังแม่หนูขอโทษคืนมงคืนอะไรนะเขาเรียกนะคืนเมืองทิพย์หรอเขาเรียกอะไรนะสลับเขาเรียกคืนอะไรนะพูดไม่ถูกว่ะ คือตำแหน่งหรอเพราะทิปก็ไม่มีกิจไม่มีงานแล้วเนาะรายการทิปก็ไม่ได้ดังไม่ได้เปี้ยงเนาะรายการสตรีแต่อะไรนะรายการกะโหลกกะลาอวยกันเองก็ไม่ได้เกิดเนาะขอโทษนะขอโทษขอโทษที่พูดความจริงค่ะ ขอโทษที่ต้องพูดความจริงนะคะจบ ออกมาเตี้ยเวอร์เนาะอย่าให้พูดความจริงแหมมากัดกูเบ้ปากปากบงปากเบี้ยวไม่บูลลี่กันนะคะเป็นกระเทยไม่บูลลี่กันแล้วก็ยังยืนยันเสมอว่า ยังรอที่จะเจอทิปแบบเป็นๆยังรอที่จะเคลียร์ใจกับทิปแบบเลิศๆยังรอที่จะแบบวันนี้ว่างไหมคะอีทิปเจอกันหน่อยกินข้าวกันหน่อยเงี้ยยังรอแบบเจอแบบต่อหน้าโดยที่ไม่ต้องใช้อำนาจมาสั่งว่าไปเอามันออกจากงานหน่อยอะไรเงี้ยไม่งั้นฉันจะไม่ประกวดมันดูมั่นไปอะค่ะมันดูเป็นคนมั่น นะคะ โอเคนะเพชรต้องหยุดมั่นมากเพชรไม่หยุดมั่นค่ะเพชรเป็นคนแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นจะไม่หยุดมั่น เพชรจะเป็นคนมั่นแต่สิ่งที่เพชรมั่นคือสิ่งที่พูดความจริงนะคะจบแค่นี้นะคะทิปถ้าพรุ่งนี้ทิปจะตั้งไลฟ์สดแบบผู้ดีหรือจะด่ากลับแบบต่ำๆที่ทำทำได้เลยค่ะรอดูชัวร์รอดูนะคะหรือจะไลฟ์สดจากดิฉันปิดไลฟ์แล้วก็ได้ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ พูดบ้างนะคะความจริงน้องทิปหยุดมั่นค่ะ